สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เป็นปืดเลยพี่น้อง
เอาเก็บเก็บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พากันมาเบิ่งเห็ดจ้ะ
ฝนตกครับ
นี่ดิเห็ดเผิ้ง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ
ฝนตกครับ
ฝนตกก็เลย
เริ่มแล้วล่ะผมว่าฝนตกจังสิ
ก็เลยมาย้อนเบิ่งเห็ด อ่ะ ตัดออกค่ะ นี่ ก็เลยมาย้อนเบิ่งเห็ดเผิ้งจ้า ไปพู้น ย่างเข้าไปเบิ่งข้างใน ดอกพอดีงามเลยนะ
ครับ ส่ำนี้เนาะ
พู้นข้างหน้า แต่ว่าอยากได้ดอกตะมุตะมิ อุ้ย สามดอก
เรียงกันเลยพี่น้อง
ตัวนี้คืองวยไก่เขียดเลยนี่
ไก่หรือฝนตกหำเพิ่น นี่ดอกนึง โอ้ ติดติด มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิได้บ่
มาแล้วเนาะ
สิหมานบ่ครับมื้อนี้
โอ้ ดอกสวยมากเลย
อันนั้นมันพี่น้อง ขึ้นบ่ได้งอ
พี่อ้ายสองดอก สองดอก เห็ดหน้าแร่ มาเร็วๆ ป๊าด อ้ายเบิ่งพุ้น แดงเต็มเลย เห็ดน้ำหมาก เอามา มา มา
มาทันพี่น้อง
อุ้ย นี่ นี่ นี่
คันบ่มาน่ะ คือสิอันนั้นหมดเนาะอ้วนเนาะ
แม่นกำลังงามเลยจ้ะนี่
สิรวยหมด
กำลังงามเลย เห็ดน้ำหมาก นี่ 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 ดอกนี้
จักดอก
น่าจะดอกนี้
เนาะ ไต่ใบไม้
อันนี้คือเห็นแต่หัว
อันนั้นโรยแล้วมั้ง
ดีแต่มานะคะ
โอ้ ข้างหน้าพุ้นครับ แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง เอาได้ก่อน เอาพี่ก่อนก็ได้มา
นี่ นี่ดอกน้อย เหยียบ ค่ะ จังบ่แม่นเห็ดเพาะหน่อย
ตุปูติปิ
เร็ว เอานี่ก่อน เปิด เห็ดนางงามขนาดจะมันเบิ่ง ดอกสวยๆเลย
นี่สองดอกข้างหน้าพี่น้องเบิ่ง
ถูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เป็นปืดเลยพี่น้อง
เอาเก็บๆค่ะ
นี่เดี๋ยวอ้วนดอกหนึ่ง
ไปดิ เบิ่ง ดอกใหญ่ๆเนาะ
ดอกนี้ก่อนนี่ ดอกเนาะ โอ้ ไข่มัน
เห็ดอันนี้ เห็ดผึ้ง
เออ หลายดอกอยู่ เอารถนั่นน่ะ ได้บ่ เห็ดผึ้ง ไอ้ดอกเหลืองนี่บ่เอาบ่
เดี๋ยวๆ
เอา
น้องขอลงไปข้างล่างก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิลงไปข้างล่าง
กลางคนค่ะ ต้องหาขามันก่อน
เคลียร์ ดึงแฮงบ่ได้เลย
ขาเคลียร์
ขาเคลียร์
ขาเครือ สามดอก
สี่ดอกเรียงกันเลย
ดอกน้อยนั่นจ้ะ เห็นปะ มีดอกน้อยนำเด้ มีดเข้าขนาดเลยนะไอ้ ทนให้น้องใหม่ ชึดๆเลยเด้นี่ เคยขามัน
ดอกนี้ จุ่มนี้ นู่น นั่น แม่นบ่ได้บ่ดอกนั่นน่ะ
แม่น โอ้ งามงาม
ได้บ่
ได้สิ สวยๆเลย งามเลยนี่
มีตัดออก นี่นะ
นี่คืออะไร
นี่เดี๋ยวแม่นี่ดีอ้วน มึงเคี่ยถือมันตัดเอา เอาตัดให้ เคี่ยขำกดมันไว้ ขนาดเริ่มแล้วล่ะพี่น้อง
เห็ดถ่าน อ้าว งามขนาดคุณ
จะได้พาพี่น้องมาเริ่มหาเก็บเห็ดแล้วครับ
เอาเห็ดถ่าน
นี่
นี่นะ อยากได้เห็ดเผาะเด้ นี่ค่ะ เออ นั่นน่ะ
แต่เห็ดถ่านบ่ทันได้เห็นเนาะอ้วนเนาะ
แม่น เห็ดถ่านปีนี้บ่ค่อยได้เก็บ กะเก็บเทื่อละน้อย บ่เห็นเป็นหมู่ แต่เก่านะ มาเก็บมื้อละสองตะกร้า สามตะกร้าก็มี
ออกเป็น
โอ้ย ยาม สองดอก
นะคะ สอง เอา
สวย
เจ้าของว่าดอกเดียวบ่
หมดไป เห็ดผึ้ง งามงาม นี่ดอกน้อยไอ้
โอ้ย เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว นั่น
น้องเห็นอีกสามดอก
เอาหัวหลุดแล้วปะเนี่ย
น้องเห็นดอกนี้ น้องบ่เห็นดอกนี้ เห็นคนละดอก ไหน
ใบไม้ปก เออ
อันนี้ก็มี
ไหนเจ้าของเห็น
นั่นไงคะ สามดอก สามแม่ลูก
คือบ่ยกออกไหม บ่ยกบ่ เอาเลย
ได้บ่
สามอันเลยพี่น้อง ลืมแล้ว ลืมแล้วจะได้เก็บแล้ว
นี่ โอ้ อ้วนมากเลย ป๊าด เบิ่ง เห็ดดอกบักใหญ่ หมากแดง พี่ดอกนึงคุณ อ๋อ นี่เหลือแต่นั้น
หลุดแล้วอิหยังนั่นน่ะ
บ่แม่น ค่ะ
นี่เอาดอกนี้นี่ติปินี่
ติปิ พูนข้างหน้าพูน
ไหลเต็มท่อเลยพี่น้อง
นี่ข้างนี้ดอกนึง
เปิดตรงโน้น เปิดตรงนี้ดิ ตัดเขี้ยวออกดูละอ้วน
ว้าว
ตัดเขี้ยวออกดู อดตัวนี่
เอาดึงออก
เปื่อย เฒ่า
นี่ อันนี้ก็สองดอกพอดีคุณ เปื่อย
ได้บ่ โอ้ แต่เสียดาย
ตัวนี้ดิ ตัวนี้น่าจะยังงามอยู่
ดอกเดียวละมั้ง แต่เสียดาย
มันมีสามดอกเนาะ
ฉันได้ตื้มกัน
ว้า มื้อนี้หมานเห็ดน้ำหมากเด้อ คุณเบิ่ง ตะกร้า
ขาวเลย อยู่ทางในแท้ โอ้ นี่เด้ดอกหนึ่งอ้วน ได้บ่
เห็ดผึ้ง ได้ค่ะ
ป้า มื้อนี้ได้เห็ดอันนี้พี่น้อง
เห็ดน้ำหมาก
มาทุกเทื่อสิได้เห็ดผึ้งเนาะ
มาทุกเทื่อ เอ้ย
ได้บ่ โอ้ โทษ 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 เข้าไปอยู่ลึกแท้ดอก ยุงกัด
ดอกน้อย
ดอกนี้ได้บ่นี่ เบิ่งดู
บ่แม่น
บ่
นี่ โอ้โห เบิ่งขา น้องเห็น ก็เห็น
เห็นบ่ ดอกนี้ได้บ่พี่น้อง เพิ่นเบิ่ง
สองดอกเลย
ได้บ่
ได้ ได้บ่ ได้บ่ นี่บ่แม่นหยัง นางย้านมันเน่าจ้ะ ก็เลยถามได้บ่ ได้บ่
ย้านเฒ่าโพด นี่พี่น้อง งามขนาด
ป๊าด โอ้ อีกดอกหนึ่งคุณ โอ้ยจ้า
ดอกนี้ก็ โอ้ย ข้างในก็มี คักพี่น้อง
ขยับเข้ามา พี่ หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอก เจอเห็ดไข่ดอกหนึ่ง อันนี้ก็พากันมาเบิ่งโพนเห็ดไข่จ้ะ แต่ว่าบ่ออก นี่พอแกงจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ ถึงสิบ่ได้หลายก็พอแกงได้เนาะ หมานเห็ดน้ำหมากจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้า
ได้เห็ดน้ำหมากหลายกว่าซุงวด ซุงวดได้เห็ดผึ้ง
สำหรับคลิปนี้ก้อยกับอ้ายพงษ์ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอแกง พอแกง
แกงใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่างวดนี้หมานอันนี้
ดอกมีแต่ดอกนี้ค่ะ ปกก่อนมันสิเหี่ยว